เจ็บเพราะว่าใส่ถุงเท้าทุกวันนะ มันมองดูเหมือนแบบไม่อักเสบแต่เลยเวลา อย่างเงี้ยลูกค้าคือเจ็บ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกนะคะ เราต้องตัดออกเพื่อจะลดอาการเจ็บเราใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ อ่ะ อุปกรณ์วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้กรรไกรเวียดนามนะคะ กรรไกรเวียดนามเป็นแบรนด์เวียดนามนำเข้า เป็นแบรนด์เวียดนามนำเข้า แล้วก็ตัวงัดนะคะ เราก็จะใช้เหมือนเดิม ก็คือเป็นตัวนี้นะคะ มันจะมีอยู่สองอย่าง เราจะใช้งานแตกต่างกันไป ตัวนี้เราก็จะใช้งัดในเลขบเล็บที่แบบว่าอยู่ช่วงแบบนี้แล้วก็ช่วงลึกๆ ช่วงข้างต้นข้างหน้าข้างหน้า แล้วก็จะมีแบบขบหนัง ถ้าขบหนังหาไม่เจอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขบหนังเราก็จะเป็นลักษณะแหลมๆนะคะ เราจะใช้ขูดหนังที่อยู่ตามซอกเล็บอย่างเงี้ยขึ้น อุปกรณ์ที่เราใช้เราสามารถตัดเองที่บ้านได้ นะคะเอาเริ่มเลยนะคะ เลยการหงายมือหงายกรรไกรเนี่ย จะใช้ปากกรรไกรตัดเข้าไป เจ็บแน่นอนอยู่แล้วเพราะลูกค้ารู้สึกว่าเจ็บถึงได้มาตัด มันจะ อ่ะเนี่ยเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะมาเอา ขึ้นกัน ไม่ใช่ ขึ้นมันง่าย เพราะว่าที่มันเจ็บเพราะว่าเนี่ยเล็บตรงเนี้ยมันไปกดเนื้อตรงนี้ไง เนื้อช่วงนี้แล้วมันทำให้เป็นร่องสังเกตดูเดี๋ยวเวลาเอาขึ้นนี่นะเห็นไหมคะ มันเป็นร่องทิ่มลงไปเลยอะ สาเหตุจากเล็บมันกดอ่ะเราง้างขึ้นได้เลยค่ะแบบนี้ไม่ต้องงัดก็ได้ เพียงแต่ว่าต้องตัดใช้กรรไกรคมๆอ่ะก็ตัด ให้ขาดนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็อันนี้คือในหลักอธิบายให้ฟังเฉยๆนะคะ ใครไม่ชอบผ่าน งัดขึ้นงัดเวลางัดก็คืองัดให้สุดนิดนึง เพื่อมันจะได้ไม่คาตอนะคะ นี่ คาตอเวลาออกเวลาตัดมันลำบากลูกค้าจะเจ็บมาก พยายามตัดครั้งเดียว งัดครั้งเดียวนะคะ ลูกค้าอ่ะนี่นะ เราก็ค่อยๆจะขึ้นหนึ่งมา ค่อยๆดึงนะ เพราะว่ามันหนังหนึ่งอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจะได้หลุดตามมาเลย ถ้าเรารีบเงี้ย มันจะคาแล้วเราต้องไปงัดใหม่ลูกค้าก็ค้าก็จะช้ำ ในส่วนนี้เราก็ใช้ปากกรรไกรนะ ค่อยๆหยิบ ค่อยๆหยิบออกมา ค่อยๆใช้ปากกรรไกรหยิบดึงมานะคะ ต้องใจเย็นนิดนึง ต้องแช่น้ำให้เปื่อยด้วยนะ เนี่ย ใจเย็นนิดนึงแล้วมันจะหลุดลอกออกมาเลย ใครขี้เกียจใช้แช่น้ำก็ใช้น้ำยาหนังนิ่มทาก็ได้ นี่ ค่อยๆหยิบ ใช้ปลายกรรไกรอ่ะกรรไกรมีประโยชน์เยอะค่ะ ถ้าเรารู้จักใช้อ่ะ เห็นไหม มันจะไม่เลือดด้วย เคสบางเคสอะที่เลือดอะ มันลึกแล้วช้ำด้วย อย่างนี้ลูกค้ายังไม่ช้ำมาเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าเจ็บเงี้ย เราก็รีบมาตัด นี่เราก็แงบได้เลย เห็นไหม มันก็จะเกลี้ยง อ่ะ ในส่วนที่ยังเจ็บอยู่เราก็กลับบ้านไปห้ามโดนน้ำ ห้ามกินยาแก้อักเสบไม่คันมันจะขับหนองออกมา เสร็จแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลือพอหยอดแค่เบตาดีนพอแค่นี้จบงาน ขอบคุณค่ะ